กฏแห่งกรรม เรื่อง เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ผู้ที่มีขันติเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา นับว่ามีเมตตามีลาภมียศและมีสุขเสมอ ผู้ที่มีขันติเป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นี่เป็นพุทธศาสนสุภาษิต ขันติคือความอดทน อดทนต่อหนาวร้อนหิวกระหาย อดทนต่อถ้อยคำร้ายๆ และอดทนต่อทุกขเวทนาต่างๆ ไม่แสดงอาการผิดไปจากปกติ เมื่อพบความหนาวร้อนหิวกระหาย เมื่อได้ยินถ้อยคำไม่ดี และเมื่อเกิดทุกขเวทนาต่างๆ ความอดทนเกิดได้ด้วยความเมตตาเป็นสำคัญ ผู้ที่มีขันติ นับได้ว่าเป็นผู้ที่มีเมตตา เพราะความอดทนจะทำให้ไม่ปฏิบัติตอบโต้ความรุนแรงที่ได้รับ คือจะไม่ทำร้ายแม้ผู้ที่ให้ร้าย จะอดทนได้สงบอยู่ได้อย่างปกติ ความอดทนได้เช่นนี้มีเหตุสำคัญประการหนึ่งคือ ความเมตตา ความเมตตาจะทำให้ไม่คิดร้าย ไม่พูดร้าย ไม่ทำร้ายผู้ใดทั้งนั้น แม้ว่าผู้นั้นจะคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายตนสักเพียงใด เมตตาจะทำให้มุ่งรักษาผู้อื่น รักษาจิตใจผู้อื่น ไม่ให้ต้องกระทบกระเทือนเพราะการคิดการพูดการกระทำของตน ความมุ่งรักษาจิตใจผู้อื่นเช่นนั้น เป็นเหตุให้พยายามระงับกายวาจาใจของตนให้สงบอยู่ โดยไม่แสดงความรุนแรงผิดปกติให้ปรากฏออกกระทบผู้อื่น นี่คือขันติความอดทน ที่เกิดได้ด้วยอำนาจของเมตตาเป็นสำคัญ ผู้มีขันติความอดทน สงบอยู่ได้ด้วยอำนาจขันติ ผู้มีขันติความอดทนนั้นไม่ใช่ผู้ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว ไม่ใช่ผู้ไม่รู้หิวกระหาย ไม่ใช่ผู้ไม่รู้คำหนักคำเบา ไม่ใช่ผู้ไม่รู้ความสุข หรือไม่รู้ความทุกข์ ผู้มีขันติก็เช่นเดียวกับใครทั้งหลายนี่แหละ ที่มีสติสัมปชัญญะดี คือเป็นผู้รู้ร้อนรู้หนาว เป็นผู้รู้หิวรู้กระหาย รู้คำหนักเบา เป็นผู้รู้สุขรู้ทุกข์ แต่ผู้ที่มีขันติแตกต่างจากผู้ไม่มีขันติตรงที่ ผู้ไม่มีขันตินั้น เมื่อพบร้อนพบหนาวมากไปน้อยไปก็กระสับกระส่าย กระวนกระวาย แสดงออกถึงความเร่าร้อนไม่รู้อดไม่รู้ทนของจิตใจตน ส่วนผู้ที่มีขันติเมื่อพบร้อนพบหนาวมากไปน้อยไป ก็จะสงบเย็นอดทน ไม่แสดงออกให้ปรากฏทางกาย ทางวาจา หรือเมื่อหิวกระหาย ผู้ไม่มีขันตินั้นก็จะวุ่นวายกระสับกระส่ายเพื่อแสวงหา ส่วนผู้ที่มีขันติก็จะสงบกายวาจา หิวก็เหมือนไม่หิว กระหายก็เหมือนไม่กระหาย ไม่ปรากฏให้ใครอื่นรู้ได้จากกิริยาอาการภายนอก คำหนักเบาก็เช่นเดียวกัน ผู้ที่ไม่มีขันติเมื่อกระทบถ้อยคำถึงตน ที่หนักหนารุนแรงก็จะเกรี้ยวกราดเร่าร้อนให้ปรากฏทางกายและทางวาจา ส่วนผู้ที่มีขันติจะสงบอยู่ได้ด้วยอำนาจของขันติ ได้ยินก็เหมือนไม่ได้ยิน คำหนักก็จะเหมือนคำเบา เสียงติฉินนินทาก็จะเหมือนกับเสียงลมแว่วผ่านไป ไม่อาจทำให้ปรากฏเป็นการกระทำคำพูดที่รุนแรง เป็นปฏิกิริยาโต้ตอบใดๆ ขันติเป็นเหตุแห่งลาภยศ และมีสุขอยู่เสมอ ผู้ที่มีขันติไม่หวั่นไหววุ่นวายกับความเร่าร้อนความหนาวความหิวกระหาย ไม่เร่าร้อนโกรธเคืองขุ่นแค้น กับถ้อยคำร้ายแรง ไม่คร่ำครวญหวนให้ ไม่ทุกข์ระทมกับความทุกขเวทนาที่มาประสบพบเข้า เมื่อเป็นเช่นนี้ การดำรงชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ของผู้ที่มีขันติ ย่อมไม่สะดุดหยุดยั้งเพราะความหนาวความร้อนเพราะความหิวกระหาย เพราะวาจาที่ร้ายแรงหรือเพราะทุกขเวทนาต่างๆงานการก็ย่อมดำเนินไปได้เป็นปกติหนาวก็ปกติร้อนก็ปกติหิวก็ปกติ กระหายก็ปกติ ถูกคำตำหนิติฉินนินทาว่าร้ายก็เป็นปกติ เกิดทุกขเวทนาก็เป็นปกติ งานการที่ดำเนินไปเป็นปกติตลอดเวลา ไม่เลือกหน้าหนาวหน้าร้อน ไม่เลือกเวลาอิ่มเวลาหิว ไม่เลือกเวลากระหายหรือไม่กระหาย ไม่ว่าทุกขเวทนาจะกำลังรุ่มล้อมหรือไม่ เมื่อเป็นเช่นนี้ย่อมมีลาภมียศและมีสุขเสมอเป็นธรรมดา เมตตา เมตตาเป็นเหตุให้เกิดขันติ คือความอดทน ผู้มีขันติเป็นผู้มีเมตตา อีกในหนึ่งก็คือเมตตาเป็นเหตุให้เกิดขันติ คือความอดทนเมื่อต้องการจะเป็นผู้มีขันติ ต้องนำเมตตามาใช้ก่อน คือต้องคิดด้วยเมตตาเป็นประการแรก แล้วจึงพูดทำด้วยเมตตาตามต่อมา เมื่อได้รู้ได้เห็นได้ยินได้สัมผัสได้กระทบเรื่องใดสิ่งใด ผู้คนใดที่รุนแรงหยาบกระด้างไม่ประณีตงดงาม แก่ตาแก่หูเป็นต้นของตน แม้ใจจะหวั่นไหวไม่ว่าจะมากหรือน้อย เมื่อมีสติรู้ตัวเห็นความหวั่นไหวเหล่านั้น ความเร่าร้อนแห่งจิตของตนอันเกิดแต่ความโกรธก็ตาม ความคับแค้นใจความน้อยใจก็ตาม ความเศร้าเสียใจทุกโทมนัสใจก็ตาม ผู้ไม่มีขันติจะคิดจะพูดจะทำเพื่อระบายความกดดันในใจให้ออกมา ให้รุนแรงสาสมกับความกระทบกระเทือนที่ได้รับรู้รับเห็น แต่ผู้ที่มีขันติพอสมควรจะระงับความกดดันให้อยู่แต่ภายในใจ ไม่ให้ระเบิดออกเป็นการกระทำคำพูด ไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นไม่ให้ประจักษ์ไม่ให้กระทบกระเทือน ผู้เป็นเหตุให้มีเสียง มีเรื่องเกี่ยวกับตนมาถึงตน ขันติที่แท้เป็นความเบาสบายแก่ใจและกาย ใจเป็นใหญ่ใจมีความสำคัญแก่ทุกชีวิตอย่างยิ่ง การปล่อยให้ใจมีเรื่องเร่าร้อนเข้ามาเผาขน ย่อมมีผลร้ายแก่ชีวิต ขันติที่แท้จริงเป็นขันติที่แท้จริง เป็นขันติที่ให้ความเบาสบายแก่ใจเบาสบายแก่กายเบาสบายแก่จิตใจ คือเบิกบานปลอดโปร่ง ไม่บอบช้ำเศร้าหมองด้วยความเสียใจน้อยใจเจ็บใจ อันเกิดแต่ความไม่สมหวัง ไม่มีอาฆาตพยาบาทอันเกิดแต่ความโกรธแค้นขุ่นเคืองอย่างรุนแรง เบาสบายกายคือการปฏิบัติหน้าที่การงานเข้าสังคมสมาคมได้อย่างสบายใจมั่นใจไม่สะทกสะท้าน ให้ความเย็นแก่ผู้พบเห็นข้องเกี่ยวใกล้ชิด เมตตาเป็นเหตุให้เกิดขันติได้ คือเมื่อได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็น อะไรที่ทำให้กระทบกระเทือน ความสงบเย็นของใจ ให้คิดถึงผู้ก่อให้เกิดเรื่องเกิดเสียงเหล่านั้นอย่างถูกต้อง ความสำคัญอยู่ที่ความคิดนั้น ถ้าคิดให้ดีคิดให้ถูกต้อง ก็จะให้เกิดผลดีแก่จิตใจ ถ้าคิดไม่ดีไม่ถูกต้องก็จะเกิดผลไม่ดีแก่จิตใจตนเอง เมื่อใดพบเห็นหรือได้ยินได้ฟังเรื่องใดสิ่งใด แล้วรู้สึกว่าผลไม่ดีคือความเดือดร้อนกำลังเกิดแก่จิตใจตน เมื่อนั้นให้รู้ว่า ตนกำลังคิดไม่ดีคิดไม่ถูกต้อง แม้จะอดทนไม่พูดไม่ทำอะไร กระทบตากระทบหูกระทบใจผู้อื่น แต่เมื่อใจเร่าร้อนอยู่นั่นเป็นเพียงขันติที่ไม่ถูกแท้พึงแก้ที่ใจ ให้ขันติที่ถูกแท้ เกิดขึ้นให้ได้คือแก้ที่ใจให้สงบเย็นได้เมื่อใดเมื่อนั้นมีขันติที่ถูกแท้แล้ว คิดให้ดีคิดให้ถูก ต้องดับทุกข์ร้อนในใจได้จริง คิดให้ดีคิดให้ถูกต้อง จะเกิดเมตตาอันจะเป็นเหตุให้มีขันติที่ถูกแท้ดับความทุกข์ดับร้อนในจิตใจได้จริง ไม่เพียงแต่อดทนบังคับกายวาจาไม่ให้แสดงออกเท่านั้น แต่ใจเร่าร้อนอยู่ เมตตาเหตุแห่งขันติที่ถูกแท้จะเกิดขึ้นดับทุกข์ดับร้อนในจิตใจได้จริง ก็ต้องคิดให้ถูกต้อง ถึงผู้เป็นเหตุแห่งเสียงทั้งหลาย เรื่องทั้งหลาย อันนำมาให้เกิดความเร่าร้อนขุ่นมัว คือต้องคิดให้ตระหนักชัดแก่จิตใจว่า ใจของผู้เป็นเหตุอยู่ในระดับเดียวกับเสียงกับเรื่องที่เขาก่อขึ้น เสียงและเรื่องที่หยาบ ที่รุนแรงเลวร้ายจะเกิดก็แต่ใจที่หยาบรุนแรงและเลวร้าย และใจเช่นนั้น ที่ก่อให้เกิดเสียงเกิดเรื่องเช่นนั้น ย่อมทำให้เจ้าของใจนั้นหาความสุขสงบไม่ได้ ใจเช่นนั้นจึงควรได้รับความเมตตาจากผู้มีเมตตาทั้งหลาย ไม่ใช่ควรได้รับความโกรธแค้นขุ่นเคือง อุบายรักษาใจไม่ให้หวั่นไหวเร่าร้อน แม้ปรารถนาจะรักษาใจไม่ให้หวั่นไหวเร่าร้อน เมื่อได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็น เรื่องที่ไม่ประณีตแก่หูหรือแก่ตาแก่ใจ ต้องคุมสติคุมความคิด เตือนตนให้ตระหนักในความจริงว่า ตนกำลังไม่เมตตา พึงย้ำเตือนตนให้ตระหนักแม้เพียงคำสั้นๆแต่ต้องจริงใจว่า เราเมตตาไม่พอนะเราเมตตาไม่พอ เมื่อใจร้อนด้วยความขัดใจน้อยใจเสียใจหรือโกรธแค้นขุ่นเคือง ให้ย้ำเตือนตนว่ากำลังขาดเมตตา เมตตาไม่พอจึงเร่าร้อนเพราะโกรธผู้ที่พูดที่ทำเรื่องไม่เจริญหูเจริญใจให้เกิดแก่ตน หรือแก่ผู้ที่รักแห่งตน ถ้าเมตตาพอจะเห็นความน่าเมตตาของผู้เป็นเหตุให้เกิดเรื่องเสียงร้ายแรงทั้งหลาย อบรมเมตตาให้ยิ่ง แล้วขันติจะตามมา เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกคือค้ำจุนทุกคนผู้มีเมตตาก็คือผู้ค้ำจุนทั้งตัวเองและผู้อื่น ค้ำจุนตัวเองประการสำคัญคือทำความสงบสบายใจให้เกิดแก่ตนเอง ไม่มีความสบายใดๆ จะเสมอด้วยความสบายใจและความสบายใจจะไม่เกิดแต่เหตุใดเสมอด้วยเหตุคือเมตตา การอบรมเมตตาจึงสำคัญ จึงจำเป็นที่จะต้องเมตตานั้น เมื่ออบรมเสมอจะเพิ่มพูนไพศาลแผ่ไปได้ถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย และกระทั่งถึงพรหมเทพ ท่านจึงแสดงไว้ว่า ผู้มีขันติเป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะผู้ที่มีขันติคือผู้ที่มีเมตตา อบรมเมตตาให้ยิ่ง แล้วขันติก็จะตามมา เป็นผลของเมตตานั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ